ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเน็ต ฟรีค่ายทรูนะครับ สมัครได้ไม่เสียตังค์นะครับ เป็นเน็ตตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มีมา 5 ตัว เป็นเน็ตใช้ได้ ของค่ายทรูนะครับ ต้องเป็นซิมที่ไม่ใช่ซิมรายเดือนนะ เป็นซิมทั่วไปนะครับ ใช้ได้ ต้องใช้งานมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 เดือนนะครับ เติมเงินมาแล้วไม่ต่ำกว่า 300 ถ้าครบกำหนดก็สมัครได้ทุกเบอร์ครับ แต่ก่อนจะไปดูว่ามีเบอร์อะไรบ้างก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกัน ก็มาที่เน็ตตัวที่ 1 นะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 5 สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วกดโทรออก ถ้าไม่ได้กดครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ไปเรื่อยๆ แล้วก็มาที่เน็ตตัวที่ 2 นะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 95 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ แล้วก็มาที่ตัวที่ 3 นะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ แล้วก็มากับเน็ตตัวที่ 4 นะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน3เฮ้ย53 นะครับ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก เน็ตตัวนี้ก็เป็นเน็ตตัวที่ 5 นะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 90 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ แล้วก็มากับเน็ตตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 6 ดอกจัน 935 ดอกจัน 97 สี่เหลี่ยมกดโทรออกนะครับ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ เน็ตวันนี้ ก็ลองไปใช้กันดู วันนี้ก็จะไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากนะครับทำเป็นคลิปเร็ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูครับ แต่มั่นใจว่าใช้ได้ทุกตัวนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้ามีเน็ตอะไรลงใหม่ๆจะมาบอกอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ